สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมกล้วยจี่กันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ มีประโยชน์มากมายกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแอดก็จะใช้กล้วยน้ำว้าสุกค่ะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ผลนะคะ แล้วก็ทำการปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนิดนึงนะคะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะบดให้ละเอียดค่ะ เราจะบดกล้วยจนกว่าละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ สี่สิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งมัน สามสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม แล้วก็ผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ห้าสิบ กรัม ใครชอบหวานกว่านี้อาจจะเพิ่มเติมได้นะคะ ความหวาน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ อยู่ที่ สี่ กรัมนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัม ผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็นำขนมกล้วยของเราค่ะ ไปจี่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำไปจี่ได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็นำขนมกล้วยของเรานะคะ ลงไปจี่ได้เลยค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะในการจี่ค่ะ เราก็จะจี่ขนมกล้วยของเราค่ะ ให้สุกแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนในการจี่ค่ะ พออีกด้านนะคะ เริ่มสีเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับด้านค่ะ พอเรากลับด้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดให้ขนมของเราค่ะ แบนนิดนึงค่ะ มันจะได้สุกง่ายๆค่ะ จี่จนกว่าขนมของเราจะมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่จานได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะขนมของเราก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านอีกเล็กน้อยนะคะ ใครชอบเกมกว่านี้อาจจะจี่นานนิดนึงค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็ตักขึ้นมาใส่จานแบบนี้ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำอีกส่วนหนึ่งนะคะ ให้เสร็จให้หมดค่ะ ทำอีกส่วนนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักขนมกล้วยของเราค่ะ ใส่ลงไปที่กระทะเทฟลอนได้เลยค่ะ เราจะจี่แบบนี้นะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมกล้วยจี่ที่แอดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ หอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ